ขอเชิญทำบุญเถอะนะพ่อคุณหนุ่มสาวไม่ต้องรอแก่เฒ่าถือไม้เท้าถึงจะทำได้ ร่วมจิตศรัทธาเข้าวัดเข้าว่าอย่าอาย แม้ชาติหน้าเกิดใหม่ เราจะได้สุขล้ำขอพรกราบพระพุทธรัตนนวเก้าราศีท่าน
โบสถ์ หลังนี้ที่น้ำท่วมพ้นวิกฤตน้ำท่วมและเป็นโบสถ์ไม้ ตั้งแต่นั้นมาโบสถ์หลังนี้ก็มีอัศจรรย์เรื่อย แม้กระทั่งทำพุทธาภิเษกจะมีเทพลงมาสถิตณสถานที่นี้ไม่จางหาย ญาติธรรมทั้งหลายได้ดูข่าวภาพความจริง ครั้งหนึ่งทำพุทธาภิเษก ท่านญาติธรรมจะได้เห็นความมหัศจรรย์ ได้ถ่ายภาพสารคดี ความมหัศจรรย์หน้าที่ ลานที่ตั้งพระบรมสารีริกธาตุ ซึ่งคนถ่ายทำคือคุณแอ๊ด ได้ทำภาพซีดี ให้3ชุดรับรองความมหัศจรรย์ก็คือคุณแอ๊ด ที่กำลังถ่ายทำสารคดี สื่อมวลชน ต่อไปข้างหน้าทั้งในประเทศและนอกประเทศเพื่อให้ทราบโดยทั่วกัน ขอความเจริญที่ท่านได้มานิทรรศการ เวียนเทียนในวันวิสาขวันนี้ ท่านจงมีความสุขความเจริญและรุ่งเรือง ท่านได้ชำระ กายบริสุทธิ์อาบน้ำใต้ท้องอุโบสถวัดเจริญสุขาราม และความเจริญรุ่งเรืองญาติธรรมแต่น้ำใจของท่านที่มาเยือนนี้ เป็นน้ำใจที่ประเสริฐ แสวงหาความบริสุทธิ์เพื่อสะอาดกายสะอาดวาจาใจ ท่านทั้งหลายเราพอเพียงให้รู้จักเพียงพอ ท่านที่มาลอดโบสถ์มานมัสการท่านนี้ก็จะอยู่อย่างพอเพียงและสบายสบายถ้าบุญไปแจ้งข่าวว่าบ้านนี้เมืองนี้ทำบุญน้อย มิจฉาชีพมากเทวดาก็เสียใจ เพราะแผ่นดินจะเกิดวิกฤต อย่างนี้ท่านได้เห็นแล้วน้ำท่วมพัด มนุษย์ เสียชีวิต มากเป็นหมื่นเป็นแสน แผ่นดินธรณีสูบเป็นหมื่นเป็นแสน ชีวิตเกิดวิกฤต จริงหรือไม่จริงคำปีศาจเขามีมาอย่างนี้ นะเขามีมาอย่างนี้ก็เลยเกิดเหตุขึ้น ฉะนั้นความโลภ